และวันนี้เรามาสอนเปิดถ้ำใหม่แล้วก็ pickaxe ใหม่ของอัปเดตใหม่นะครับและก่อนจะไปดูคลิปฝากทุกคนกดไลค์คนละไลค์กันด้วยนะครับและอย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับและใครที่ยังไม่มีเผ่า 0.1 ไปดูได้ที่ร้านดีดีช็อปนะครับเพราะร้านนี้มีเผ่า 0.1 ขายด้วยนะครับแถมร้านนี้มีบริการฟาร์มแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้ description เลยโอเคครับทุกคนก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูกันว่าในอัปเดตใหม่เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก่อนอื่นนะครับคือประตูเนี่ยเราต้องเปิดแน่นอนนะครับให้เราเดินมาตรงขวามือครับ มาตรงถ้ำนี้นะครับคืออันนี้เราจะสอนว่าวิธีเปิดถ้ำเนี่ยเปิดยังไงนะครับผมคือเรามาตรงหน้าถ้ำนะครับหน้าถ้ำแมงมุมตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับทุกคนดูดีๆนะแล้วก็เลี้ยวขวาครับมันจะมีตรงเต็นท์นะครับเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะครับผมเราก็เดินตรงไปเลยครับเดินตรงไปเดินตรงไปนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับมันก็จะมีอีกานะครับผมยืนอยู่ตรงนี้เราก็รับ quest เลยครับรับ quest เสร็จปุ๊บมันก็จะให้เรานะครับไปขุดแร่นะครับขุดแร่นี้ขุดหินดีกว่าขุดหินนะครับขุดหินอันนี้นะครับผมกากสุดแล้วก็ตีแมงมุมครับให้มันเสร็จปุ๊บเราก็เอา quest ไปส่งครับแล้วก็จะลืมแร่ด้วยนะครับทุกคนมันจะมีแร่ที่เราต้องไปส่งด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามันคือแร่อะไรนะครับเราส่งเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งให้เรานะครับไปตรงหน้าประตูถ้ำเลยนะครับตรงนี้นะครับเราเดินมาเราเดินมา เดินมาตรงนี้นะครับมันก็จะมีอีกายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้ว เราก็รับ quest ครับรับ quest เสร็จปุ๊บ มันจะให้เรานะครับตีแมงมุมน้ำแข็งนะครับผมเป็นตัวระดับแพลตินัม1ตัวแล้วก็ระดับ diamond 10ตัวนะครับแล้วมันจะให้เรานะครับผมส่งแร่ snow นะครับคือแร่นี้นะครับนี่แร่นี้นะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็เดินเข้าถ้ำไปเลยครับเดินเข้าถ้ำไปเลยนะครับผมปุ๊บเดินเข้ามาเราไม่ต้องสนใจอะไรครับเราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเดินตรงมาพยายามหลบนะครับเพราะมอนในถ้ำนี้ตีแรงมากนะครับ เราจะเจอตรงนี้นะครับมันจะเป็น จุดแดงๆตรงนี้นะครับเราหันขวาครับมันจะมีพุ่มไม้ตรงนี้นะครับเห็นที่วงเมาส์ไว้ไหมครับ เราเดินตรงเข้าไปเลยครับมันสามารถทะลุได้นะครับตรงนี้ เดินเข้ามาเสร็จแล้วเดินตรงไปเรื่อยครับเราจะเจอ pickaxe ตรงนี้นะครับ pickaxe เราก็เดินไปครับมันจะมีอีกาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับว่าอีกาเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคเรามาคุยกันเลยครับก่อนอื่นนะครับมันจะมี quest อยู่3จุดเราไม่รู้ว่าจะรับจากตรงไหนดีนะครับคือทุกคนเนี่ยต้องรับ quest จากขวามือนะครับไปทางซ้ายมือนะครับเราต้องหันหน้าเข้ามานะครับรับจากซ้ายมือรับจากขวามือไปซ้ายครับ quest แรกนะครับมันจะให้เราหาหัวใจแมงมุมนะครับหัวใจแมงมุมจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเราก็เอามาส่งนะครับผมเป็นระดับ Legendary นะครับเราจะหาได้จากแมงมุมนะครับในถ้ำแรกเลยนะครับผม ต่อมาครับคือเราต้องส่งหัวใจเยติครับคือ quest ที่2นะครับอันนี้ quest ที่2หัวใจเยติเนี่ยหาจากไหนนะครับหัวใจเยติจะสามารถหาได้จากเยติในถ้ำที่2นะครับคือถ้ำข้างบนนะครับผมเราตีเยติไปเลยครับมันจะมีโอกาส drop หัวใจนี้มานะครับผม และสุดท้ายครับคือหัวใจโกเลมครับโกเลมเนี่ยเราจะต้องไปลง dungeon นะครับที่มันจะเกิดทุกๆ30นาทีนะครับมันจะเป็นประตู dungeon นะครับผมให้เราลงเสร็จปุ๊บมันก็จะ drop หัวใจมันก็จะ drop หัวใจโกเลมมานะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีให้ดูแต่ว่าจะขึ้นเป็นภาพให้ดูแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับคือเราจะมาคุยเรื่อง quest อีกานะครับว่าอีกาเนี่ยนอกจากเปิดประตูให้แล้วมันจะให้อะไรเราบ้างนะครับคือเจ้า quest อีกาเนี่ยมันจะให้เราอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือ อ่ะมันให้เราเปิดประตูแล้วแน่ๆอย่างหนึ่งนะครับ คือเรา reset ไปก่อนนะครับผม reset แป๊บหนึ่งเมื่อเราทำ quest อีกาเสร็จ 2 อันนะครับไอตรงหน้าเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงหน้าถ้ำอันหนึงนะครับ เรามาคุยกับตรงนี้แล้วอ่ะเรามาดูตรงนี้เลยครับ ดูนี้เลยนะครับผม มันจะมีชุดเกราะนะครับ ระดับใหม่ขึ้นมา มันจะเป็นเห็นปะมันจะชื่ออีกาเลยนะครับ ชื่อของอีกาเลยนะครับ คือเราทำเสร็จอันแรกนะครับ เราจะได้หมวกมานะครับ อันที่ 2 ที่อยู่หน้าถ้ำนะครับ เราจะได้ชุดเกราะมา และสุดท้ายครับที่พี่ยังทำไม่เสร็จนะครับทุกคน คือมันจะเป็นส่วนของกางเกงนะครับ นี่กางเกงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กางเกง heavy นะครับผม ถ้าเกิดใครทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำชุดใหม่ได้ครับ ชุดใหม่เนี่ยมันจะมีโอกาสออก 1 ใน 8 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับคือหมวกกอบบินครับ บอกเลยว่าใครไม่อยากเสียตังค์500,000ไม่ต้องทำก็ได้ครับ แต่ว่าจะบอกเผื่อไว้ก่อนแล้วกันว่า quest นี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับทุกคน เราเดินตรงมาเลยนะครับ อันนี้คือตรงข้ามของ quest อีกาเลยนะครับ คือเราเลี้ยวซ้ายครับ เราเดินมาหน้าถ้ำเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายครับ มันจะมีเจ้ากอบบินที่มันหิวเงินครับ พูดตรงๆแล้วว่าหิวเงินครับ เพราะว่าที่เสียตังค์500,000ไปให้มันนะครับ อ่ะ เรามาคุยกับมันครับ มันจะมีทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่ามันต้องส่งอะไรบ้างนะครับ เงินที่เราต้องเสียไปทั้งหมดประมาณ 500,000นะครับ แล้วก็แร่ที่เราอุตส่าห์หามาได้ต้องส่งให้มันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เต็มใจที่จะทำนะครับ ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่าเสียตังค์เยอะมากนะครับ เราเอาตังค์ไปซื้อ pickaxe ใหม่ดีกว่านะครับ เออลืมบอก stat pickaxe ใหม่เลยนะครับว่า pickaxe ใหม่เนี่ยมัน stat เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับ มีคนเจอแร่ใหม่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่สนใจครับ เราไปดูก่อนว่าแร่ใหม่ไอ้เจ้า pickaxe ใหม่เนี่ยมันพลัง super power Avenger หรือเปล่านะครับ น่าซื้อหรือเปล่านะครับ แต่เอาจริงนะมันน่าซื้อครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงจาก pickaxe แรกมากนะครับ ซึ่ง Mine Power นะครับอยู่ที่ 750 Mine Speed นะครับอยู่ที่ 10 แล้วก็ Luck Boost อยู่ที่ Luck Boost นะครับอยู่ที่ 78 นะครับ แล้วก็ rune ใส่ที่ 4 ก้อนนะครับ บอกเลยว่า pickaxe นี้เนี่ยโคตรโกงเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย